วงดนตรีสอนเพชรสอนสุพรรณกีตาร์เบสจัดไป ผู้จัดการแขกสุดยอดแน่ เฮ้ยมีแดนเซอร์ด้วยเหรอเฮ้ยแขกในงานดีเฮ้ยอะไรวะนะ ขอบคุณช้างน้อยผู้มีน้ำใจ และคุณนายด้วย อนุโมทนาบุญทุกท่านครับได้สดับรับฟังพวกเรา วงดนตรีสอนเพชรสอนสุพรรณเฮ้อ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  ด้านซ้ายเป็นผู้หญิงจ้าด้านขวาตัวเฮียอะไร
ผู้หญิงเท่านั้นแหละ
ผมมีไฟ เผาแมงเลย อ้าวแมงกินข้าวหมดแล้วครับ
ไม่ใช่เพี้ยกระโดดในหน้ามืดโคโยตี้กู
ทั้งหมดแถวตรงทำความเคารพท่านผู้ชมที่อยู่ข้างล่าง โดยเฉพาะเสียน้อยและคุณนายวันนี้บวชหลานอนุโมทนาบุญด้วยนะเสียนะกิจการร่ำรวยแถวตรงยกมือขึ้น1 2 3สวัสดีค่ะเพื่อความสนุกสนานปรบมือให้ลูกหลานท่านหน่อย
ขอบคุณค่ะ
คณะอื่นมีแต่ผู้ชายมาเล่นตีหัวกันป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กก็ถามว่าคณะนี้มีแต่ผู้หญิงมันเอามาทำไมมีการค้าประเวณีกันหรือเปล่า
อันนี้เราต้องบอกตามตรงนะครับเราอยู่กับหัวหน้าสอนเพชรสอนสุพรรณเราไม่เคยขายตัวกินครับ
ถูกต้องไม่ทำผิดประเพณีคนนี้ 1,500
อะไรของมึง 1,500
ค่าตัวแต่ละคืน 1,500 อีนั่น 2,000 ส่วนอีเลยไปหน่อยน่ะ2 กะ
สองกะยังไง
กลางวันเอาฟรีกลางคืนนาทีละบาท
คนนั้นไม่ใช่วันถูกคอ
ขอบคุณนะคุณนายที่มีน้ำใจถ้ารักตลกไม่เป็นไรรักนักดนตรีด้วย18 คนจ้า แดนเซอร์อีก24ทั้งหมด
เดี๋ยวเขาก็ให้
3,700 เตรียมไว้ด้วยนะจ๊ะ พี่หนูชื่ออะไรลูก
ชื่อจ๊ะค่ะ
โอ้ชื่อของกับกูเลย
เขาชื่อจ๊ะแล้วมึงชื่ออะไร
เจียว
ไปเกี่ยวอะไรกับจ๊ะ
เกี่ยวสิเจียวจิ้มจ้า
เล่นดีๆผู้ใหญ่นี่หลานผม
สวัสดีครับลุง
กูไม่เอาหรอกหลานเขยเหี้ยอย่างมึง
เอาถึงกูเฮี้ยกูก็มีพวก
ใครพวกมึง
ก็พวกเฮี้ยนี่ไง
ถึงกูเหี้ยกูก็มีหัวหน้า
ไอ้หัวหน้ามึงพูดไม่คิดอะ
อ่ะไอ้เหี้ยนี่ไง
ทานโทษท่านผู้หลักผู้ใหญ่ถึงกูเฮี้ยกูก็มีคนดู
ใคร
ไอ้พวกข้างล่างนะครับไม่ชอบมองผมแอบต้นกล้วยมองผมก็อายเป็น อีโน่สูบบุหรี่ทำไมลูก
ไม่เคยสูบค่ะ
อ้าวพูดแล้วเที่ยงไม่สูบผ้าอะไรปอดบวม
นมค่ะ
อะไรนะลูก
นมค่ะ
วันนี้หนูมีนมลุงมีหลอดเรามาแดกกันไหมลูก
นมคน
ดื่มนมก่อนขับรถแล้วจะปลอดภัยกลับถึงบ้านดื่มเหล้าและตายข้างถนน
ใช่ใช่
shake hand
Yes.
อ้าวหลานมึงทำไมชัวร์จับมือเย็ดเลยเหรอ
ภาษาอังกฤษแปลเป็นไทยแปลว่าใช่
อ๋อไม่ใช่เย็ดบ้านกูใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากขี่รถทัวร์
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
พ่อใครเป็นเจ้าสัว
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครเป็นคนจังไร
ฉันน่ะสิ
หลอกกันได้
เอาไม่ค่ะลุงค่ะ
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากขี่รถทัวร์
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
พ่อใครเป็นเจ้าสัว
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครเป็นคนจังไร
มึงอะสิมึงอะสิ
ใครเป็นคนคบไม่ได้
มึงอะสิมึงอะสิ
ใครเป็นผัวพวกมึง
เอามึงอะสิมึงอะสิ
โอ้สามคนนี้เมียลุงหมดเลย
เอ้ยวันวันห่วงไม่ได้ถึงหมอน
ได้ทั้งวัน
เหยียบหลังให้พวกมัน <laughs> เฮ้ย you speak English
นิดหน่อย
สีเหลือง
Yellow
ควาย
Buffalo
ไก่
Chicken
ปืน
กัน
เฮ้ยเก่งว่ะใช่
Yes
ใช่ปืน
Yes กัน
ไปเลย
ไปไหน
ไปดูปืน
ไอ้นี่
shake hand
Yes.
โอเค lady shake hand
เย่เจ้า
อ้าวใครเอาเขมรมา
ก็เมนที่ไหนคนเหนือ
อีน้องคนเหนือเจ้า
ดีใจจัดนักมาป้าก้นเหนืองานบวชของจ้างน้อยเนาะ
อีน้องคนเหนือไรปี้คนที่ใดเจ้า
โอ้ยคนที่ไหนลุงก็ปี้ทั้งนั้นล่ะ เหนือก็ปี้ลาวก็ปี้วันนั้นไปเล่นอะไรได้ใหม่ๆมาคนหนึ่งได้เขมรข้างจ้อยคนนี้กระดอต้มต้มไปว่า
ปัจจัยจะอ่าน
ลุงไม่เคยอ่านเลยหนูปล่อยปวดเลย
ปิด
ทีเดียวลุงก็ปิดแล้วอ่ะ
วอกสลิปด็อกอู้อู้ปะจ้า
คนกันเองไม่ต้องจ้างกูปี้ฟรีกูมีน้ำใจ ไม่ต้องเสียตังค์ด้วยพ่อแม่ก็เหนือเนี่ย
พ่อแม่ก็เหนือเจ้า
พ่อแม่พี่น้องยังอยู่กะ
พ่อแม่ปีน้องตายเลยเจ้าลุง
เอาเราตำรวจจับพ่อมึงไปยัง
โอ้เจ้าไปอย่างเจ้า
พ่อมึงปี้น้องมึงตาย
ปัจจัยจะอ่าน
แล้วใจจะไอ้อ่ะ
อีน้องน่ะหมายความว่าพ่อแม่พี่น้องน่ะตายหมดแล้วไม่ใช่ปีกันตายนะคนแก่
Shake hand เถอะก็ shake hand
เจ้า
กูปวดหัวกับมึง shake hand นะ
Yes.
Ready go shake hand
Oh yes.
แม่งตัว
Yes
นอเยกไม่ลง
ทำไมอ่ะ
ติดพุ่ง ถามจริงๆนะต้องตอบนะเธอตัวเฮียอะไร โถ่ เอ้ยอีควายนี่วะ ทางไหนมันออกมาหาราชนครหลวง
หน้ามันอยู่ข้างบนนี่
คนชั้นต่ำอินู
หา
เตือนด้วยความหวังดี
ทำไมคะ
ออกไปเจอด่านมึงหลบคนแรกเดี๋ยวตำรวจจับ
จับข้อหาอะไรน่ะ
ขโมยไม้พยุงมาหนึ่งท่อนเนี่ยเห็นไหมสองท่อนนะ
ขาอ่อน
อาอ่อนเหรอ
ค่ะ
อ๋อสุดยอดอาหารอร่อยชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อน้องมะขามป้อมค่ะ
โอ้มะขามป้อมลูกขนาดนี้พริกเกลือกี่ห่อถึงจะแดกมันหมดนะ
ชื่อเล่นมัน
เหรอเป็นคนที่ไหน
เป็นคนตายค่ะ
ตายหน้าแล้วมันขืดอืดเหม็นหึ่งเลย
ไม่คนปักตายค่ะคนปักตาย
มึงคนปากตาย
ค่ะ
ไอ้นี่เนี่ยคนปากแตก
ปักแดกอยู่ตรงไหนคะ
ปากแตกอยู่ใกล้ปากตายปากม้านี่มึงไอ้นี่ก็เหมือนกันเล่นไปอ้ำจบ แล้ววันนี้ไม่ไปใส่ปอกแล้วก็เดินขบวนเหรอ
มันไม่ใช่ธรรมชโย
นะโมนะโมนะโม กำลังดังด้วยตอนเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทหารกลัวพระ นะโมตัสสะภะคะวะโตทหารก็ถอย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 ดูทุกวันเหมือนหนังการ์ตูนแล้วประเทศไทย
ประเทศไทยศาสนาพุทธอย่าไปยุ่งกับพระ
แต่ถ้าเกิดว่าพระเทศอย่างเงี้ยพระถอยช้า
ทำไม
ถ้าเกิดว่า ไม่ได้ว่าพระมาเทศนะไม่ได้ว่าพระมาเล่นนะถ้าเทศแนวใหม่กูว่าพระต้องถอยไวว่ะ
ทำไม เทศยังไง
นะโมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโตนะโมตัสสะนรกจะแดกกระบาล อะไรหนูเป็นคนใต้
เป็นคนตายค่ะ
ภาคใต้เลยดังที่สุด
ภาคใต้อะไรดังที่สุด
อะไรน้อง
ระเบิด
ระเบิดดังไง
ตั้งตุ้มระเบิดบ้านลุงเหรอดังไง
ลพบุรี
ทำไมดังงั้นน่ะ
อำเภอโคกตูม บ้านกูอยู่โคกตูม เป็นคนตาย
คนตายค่ะ
แรงตายได้ไหม
แรงได้ค่ะ
อ๋อ พี่น้องตั้งหลายแล้วมาดูควายบิน
โนล่าโนล่า
ช่างน้อยและเป็นคนใจประเสริฐ แม่จัดเธอพี่น้องรู้จักกันดีเสียจำรัดมาจากบางกะดีเสียรุ่งโรจน์ก็ดีเสียตีเสียสายันมาเพียบเลย
เขามากันหมดกลุ่มเรา
ห้าวงดนตรีสอนเพชรห้าวงดนตรีสอนเพชรคนเสียงเด็ดใจจะขาดแล้วโอ้ย บ้านน้องอยู่ในบ้านน้องอยู่ในบ้านน้องอยู่ใน
บ้านน้องอยู่นี่ละบ้านน้องอยู่นี่นะ
บ้านน้องเรียกไรบ้านน้องเรียกไร
บ้านน้องเรียกคิวละบ้านน้องเรียกคิว
รวมหมดเลยนะน้องบ้านน้องเรียกไร
เรียกหนานั่นไงก็เรียกหนานั่นไงนะ
ไต่นาเรียกไรไต่นาเรียกไร
ไต่หนาเรียกดมมาไต่หนาเรียกดมมา
คุณพี่ให้ฉันทำตำทำได้ไหมน้องเอ้ย
ห้ามต่ำลงมาอีกล่วงห้ามต่ำลงมาอีก
ไต่หนมเรียกไรไต่หนมเรียกไร
ไต่หนมเรียกผงอะไต่หนมเรียกผงอะ
เขากำลังอินเขากำลังอินไต่ยุงเรียกไรไต่พุงเรียกไร
ไต่ผงเรียกทางน้อยไต่ผงเรียกทางน้อย
ตำลงอีกเอ้ยจัดไปทำตำเฮ้ย ไต่ตรงน้อยเรียกไรไต่ตรงน้อยเรียกไร
ไปถามแม่มึงสิไปถามแม่มึงสิ สะใจขอเสียงดังๆได้ไหมคะ สมน้ำหน้า
เจ๊ก็ให้รางวัลมาคุณนายให้รางวัลมาแล้วพี่เขาก็อินให้กูโดนด่ามึงร้องเพลงแก้ให้กูเลย
จ้าจ้า ค่ะ เพลงอะไรคะ
เอะอะก็โปะ
เออาก็โปะ
จัดไป
เออาเออาก็โปะเออาเออาก็โปะ ครั้งนี้มีโชว์จะเก็บไว้ทำไมคะมาเออาเออาก็โปะเออาเออาก็โปะ ไม่เพียวไม่โชว์มาดูซะให้เต็มตา
มันแน่นออก เลยยกออก จะไปที่ไหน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 ก็ไปยันฮีไงอีดอก
ไปทำอะไรอย่างนี้
ไปตัดพุงออกกูรำคาญสร้างคนสร้างคนเต้นแข่งกันคนไหนเต้นสวยจัดมาอาจารย์ดนตรีจัดไป
อ้าว น้องออนเลยครับสาวน้อยจากลพบุรีนาฏศิลป์จังหวัดลพบุรีส่งเข้าประกวด เก่งมากสวยงาม สาวเหนือจากจังหวัดเชียงรายน้องนุ่นกับเจ้า
ก็เหนือเจ้า กว่าจะได้มาเนี่ยต้องไปเอาข้าวหลามภาคใต้ไปแลกมา ดูเด็กภาคใต้ครับขวัญใจแม่ยกแม่ย่า
อันนี้น้องมะขามป้อม
อ๋อเขา
สาวน้อยจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมืองหอยใหญ่ไข่แดงเฮ้ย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 
กระทืบไปแล้วไป
อยู่กับที่
สาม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 สาวโยกพร้อมกัน จัดไปครับพี่น้องทุกท่านพวกเรานั้นอยู่จังหวัดลพบุรี
โอ้โห
ซ้ายขวาเต้นได้แค่นี้ อีอ้วนบอกขอให้ดูกู
ดู
โยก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 
โอ้โห
เขาเป็นผู้หญิง ผู้หญิงคนเดียวที่ลีลาไม่ต้องกลัวขอบคุณรางวัลน้ำใจให้
โอ้ยมันจะลอกไปไอ้เนี่ย
โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกปัง
โอ้ย
ของแท้ของปริมาณต้องวงดนตรีหนุ่มนาเสียงเด็ดศรเพชรศรสุพรรณอยากเล่นนานๆแต่เวลามีน้อยเดี๋ยวจะได้ดูวงดนตรีเล่นสดกันแบบวงนี้หายากซะเหลือเกินในยุคนี้ทีมงานผู้ใหญ่คำเกิ่งต้องเดินทางไปจังหวัดพิจิตรอีกนะครับ4 ทุ่มคงจะถึงขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติขอบคุณเจ้าของรางวัลน้ำใจ